แนะนำ Ai ช่วยเปลี่ยนไฟล์ Word หรือว่าไฟล์ PDF ให้กลายเป็น พรีเซ็นเตชั่น พร้อมรูปภาพ แถมยังทำให้เป็นภาษาไทยได้ด้วย นี่นะครับ จากไฟล์ Word ไฟล์ Doc หรือไฟล์ PDF ที่น่าเบื่อแบบนี้นะครับ ก็กลายมาเป็นไฟล์ พรีเซ็นเตชั่น พร้อมภาพประกอบสวยงามที่น่าสนใจแบบนี้ได้เลยครับ แต่เอ๊ะทำไมมันยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับในเมื่อเรา input เข้าไปเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับ โดยมาที่ด้านขวาบนนะครับ จะเขียนว่า edit with Ai นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์บอก Ai ไปได้เลยนะครับว่าให้แปลเป็นภาษาไทยให้หน่อย นี่ครับ มีหรือที่ Ai จะทำไม่ได้ จัดให้เรียบร้อยครับ กลายเป็นภาษาไทยแล้ว ทีนี้ลองย้อนมาดูวิธีทำกันตั้งแต่แรกนะครับ เข้ามาที่ gamma dot app เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ new with Ai จากนั้นเลือกคำว่า text to deck หน้าต่อมาจะเป็นหน้านี้นะครับ ข้างบนเราสามารถ provide instruction นะครับ หรือว่าบอกเขาได้นะครับว่าต้องการโทนการเขียนแบบไหนเป็นทางการหรือติดตลกนะครับ หรืออยากได้ภาษาอะไร กรณีนี้เราก็บอกว่าอยากได้ภาษาไทยนะครับ แต่บางทีเขาก็อยากออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แต่อย่างที่สอนไปเมื่อกี้นะครับว่าเราก็เปลี่ยนภาษาได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ทีนี้ข้างล่างนะครับ นี่แหละครับ ข้อความจากไฟล์ Word หรือ PDF นะครับ ให้เราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือยาวได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็กด generate ด้านขวาล่างได้เลย แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ Presentation สวยงามพร้อมใช้งานแล้วครับ นอกจากนี้ยังมี Ai ดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ช่วยเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจการอบรมใช้ Ai เพื่อธุรกิจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยครับ